สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับซ่องใบสีบ่าวลาวเนาะ มื้อนี้ข้อยมาเปิดซ่องให้บ่าวใบสี ข้อยมาลิ้นนำบ่าวใบสีเนาะ มาเฮ็ดกินตำมี่เนาะ
ไปเบิ่งกันเลย
แล้วก็ฝากทุกคนรับชมไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ
ไอ้หน้ารอก็มีเนาะทุกคน
ครับ สบายดี
และตอนนี้น้ำเฮาก็ได้ฟดแล้วเนาะทุกคน หมู่ข้อยก็กำลังตำ กำลังสิปรุงเครื่องเนาะ หน้ารอ แกะหมี่โละ หน้ารอ
มีน้ำเย็นบ่
หน้ารอ แกะหมี่โละเถิด
น้ำเย็นให้หลานกินดีกว่า
มะนาว มะนาว สิเดินมีดปาดมะนาว สิเดินมีดแลม
ใบมีดห้าอัน
เยอะได้อยู่แต่คัตเตอร์ ไว้ตัดหั่นตัดนี่
หลานสาวจัดการขนม
มีบ่เงินนะ
ดึงแล้วนะ
แล้ว
นี่เนาะทุกคน น้ำลายไหลแล้วนี่นะ
โอ้ ทีมมาลงอันนี้จะนี่
เป็นอะไรแห้ง
เอามาปรุงมีนะ เอาปรุงมาเสิร์ฟถุงหนึ่ง นี่ มันต้องสูตรนี้
แซ่บแซ่บ
มีคือละน้ เนาะเครื่องปรุงมีหลายปานเลย มีก็มีหลาย เอามา หม้อมี
ยกหม้อมีมามาเลย ทอดซะเบิดเลย
น้ำมันเท่าใช่บ่
อืดแล้ว อู้ยตายเลยจ้ะ ที่หม้อหนึ่ง
ได้เลยได้เลยตกกระดิ่ง
ตำเชาะเสียงอันเก้านะ
พอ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 เดี๋ยวกินกินกินไม่ได้ค่ะ
ฮ้อนเลยครับมันฮ้อนได้
บ่แซ่บ
อืมแซ่บ
สี่ปู
บ่มีผักกับเนาะ
เออมันก็โน่ตัวนี้คือมันชด
มันหมอเชื่อปรุงนี่
หมอเจ็บปู หมอตุ๊กง่ายเลย
จิ้มมึงดูดอน
อย่าและทอดรส
ไปล้างไม่ก็ต้องล้างแล้วละ
มาแล้วมาชดยังจริงอ่ะ
ล้างแล้ว ถูกเอยตัง
คล้ายๆต้มมี่ บ่คือตำมี่
โบ่งออกมาครบอยู่หนนี้เลย
นี่ทุกคน
เลย
แต่แซ่บ
กินแล้ว
นะ
ได้เลย ถามอีเม
2,000
มามามามีน้องมาโจดเดือบ้านนี้เด้อ
โอ้ย หนัง
นี่น้องฟิล์มเพิ่นก็ กินแล้วได้พี่น้องมาเด้อ
บ่ซักษาได้หิวข้าว
หิวข้าวแล้วพี่น้อง
อืม แซ่บสุดยอดทุกคน
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
บ่โรยไปดิตกเขา
อย่าโหนะท่านผู้ชม
คือว่าต้มมีกับพี่เสื้อซ่าจ้ะ
คนหลอนอีก
เป็นยาเยอะหมดแล้วนะ
เรื่องนี้ก็มันจะเป็นมันกิน
กินอิ่มนี่แล้วก็น้องฟิล์มก็ไปโรงเรียนนี่บ่ไปว่าวันนี้เนาะโรงเรียน
บ่ไปแล้วมื้อเช้านี้ตอนแรกบ่ได้
ไปหาเฮ็ด
เออ
เข้า
ຕອນແລງນ້ອງພີມໄປອັດຄລິບຕໍ່ນີ້ເນາະ.
ຕອນແລງກໍຊິໄປຫາຖ່າຍຄລິບຕາມທົ່ງນາພຸ້ນແຫຼະ ຫາດອກກະຈອກດອກກະຈຽວ.
ດອກກະຈຽວອອກແລ້ວຊ້ຳຍາມນີ້ເນາະ.
ເອີ
ມັນອອກແຕ່ເຫິງ ແຕ່ວ່າຝົນຕົກ ຝົນຕົກ. ເອີ
ດອກກະຈຽວແລ້ວກະ
ເຫັດ
ເຫັດບໍ່ຍາມນີ້ນະ?
ເຫັດບົດ ເຫັດບົດເອົາໃດ
ເຫັດບົດເຫັດຂາວເລີຍເນາະ.
ເອົາມາຂາຍມື້ເຊົ້ານີ້
ຍັງເຫັນຢູ່ ເຂົາເຈົ້າເອົາມາຂາຍມາ.
ຂາຍເພິ່ງ
ເຂົາຂາຍທັງນະ ຄັນມາທາງນີ້ໝູ່ບໍ່ຊື້ລະ ເຂົາຈະເຮັດແກງ
ຖົງ 10,000 ເຂົາຊື້ຢູ່.
ອັນນີ້ພັດ
ອີ່ມໄດ້ນະ
ຕິດນີ້.
ຫືມ ນ້ຳບໍ່ ໄອ້ແລມ ໄອ້ແລມໄປລ້າງເດີ. ອືມ ອືມ ອືມ
ໄປລ້າງໂລດ.
ມັນມີ ອັນນີ້ປືນ.
ໄປລ້າງໄປ. ໄປມາມັນຮອດ ເມື່ອມັນທັນ 4 ໂມງ 3 ໂມງ.
ໄປຫາທາງລະ
ໄປຫາໂຄ
ກູໄປເວົ້າ ຄຳໆ ຈັ່ງມາ
ແຖວໜ້າຕົ້ນເຜິ້ງ
ພຸ້ນເນາະ. ມີຜູ້ເຮັດວຽກເດ້ ພໍ່ແມ່ມັນກໍຢູ່ຫັ້ນ.
ມີຜູ້ໜຶ້ງເຂົ້າບໍ່? ໜຶ້ງເຂົ້າແລງ.
ໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວ.
ໂອ້ 4 ໂມງ.
ໜຶ້ງຕາເວັນເລີຍ.
ໂອ້ ໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປ.
ໜຶ້ງເຂົ້າຕາເວັນເລີຍ.
ໄປໃຫ້
ໂອ້ໂຫ.
ໜຶ້ງເຂົ້າເວັນແນ່ນະ ກັບໜຶ້ງແລ້ວ ແລ້ວກໍຫໍ່ໄວ້ແລ້ວກໍໄປ. ມັນຈະໄມ່ໄດ້ຄ່າຄືເລີຍບັດໄປ
ແນ່ມາແລ້ວ ມັນໄປລະພາວມາແລ້ວ ມັນມີດ້ານດຽວ ໂຍ ຂາດກິນແລງ.
ມັນຖ່າຍຄລິບມັນບໍ່ແມ່ນງ່າຍ.
ເລີຍເອົາອີລະບໍ່ລາ.
ເວລາພໍແລ້ວລະ ພໍແລ້ວ. ເອົາມາເພິ່ນແນະນຳນະ.
ນ້ອງປີ້ງເຜັດແລ້ວກິນນ້ຳເຢັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ກິນໃຫ້ມັນອີ່ມ ຈະໄດ້.
น้องด่อนกับน้องฟีม
เผ็ด
YouTube ดังทั้งหมดเลยพี่น้อง
ดังไฟได้
ดังแมบเด้อ
ดังไฟกับดังแม่ อยู่แล้ว เนี่ยไปที่เรื่องไห้นะมึง
กูมันต้น
ตอนแรกนี่ไป
เพราะว่า3 โมงยัง
อืม
4 โมงนึ่งข้าว
บอลนึงเขาจะเว้นก่อนจะไป
อีกนิดนึงครับโมง
2 โมงแล้วนึ่งข้าว
โอ้มันกระแดงมาแล้ว
ห่อไว้
โอ้โหเดี๋ยวเลย
ได้ดอนมันจะเป็นเพิ่ม
ล้างบ่
เดี๋ยวนี้เจลอกเจเลอร์มาหน่อยเลย
พอจะพา
หาไล่นึ่งข้าว2 โมงแล้วป่ะเนี่ย
เอา
นึ่งข้าวสองนึ่งข้าวแล้วกันพอดีนึ่งข้าวแล้วเอ็ดเวียนแล้วกัน
ล้างแล้วแล้ว
เดี๋ยวไป
ไปปะจะให้
อิ่มนะโปรแกรมเจ้าเดี๋ยวนี้
อิ่มแล้วนะ
บ่อิ่มไว้ก็ได้ โมมาไม่ได้นะ ก็จบเพลงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะกินตำเฮาก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจ ให้บ่าวกับน้องฟีนเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้ทุกคนนะเบิ่งรับชมเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
เพชร
เผ็ดๆ.